สวัสดีครับอ่ะวันนี้ก็มาเรียนคำกริยา N สาม นะครับ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะอธิบาย S-rank นะคะสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะสิบคำต่อไป แล้วก็มีอีกหนึ่งคลิปนะคะทั้งหมดนะคะสามสิบคำนะคะ S-rank ที่ต้องจำครับอ่ะสิบคำที่เรียนวันนี้นะคะเป็นสิบคำนี้ต้องจำให้ได้นะครับมีแต่คำกริยาที่สำคัญมากๆครับอ่ะคำกริยาแรกคือโดนารุนะคะโดนาริมัสโดนารุนะครับแปลว่าตวาดผมไม่เคยใช้คำนี้มันแบบโกรธด้วยเสียงดังครับเช่น友達と大きな声で喋っていたらこれたらたこれแปลว่าพอปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะเกิดขึ้นอะไรนี้ใช่ไหมก็พอคุยกันโดยใช้เสียงดังกับเพื่อนนะครับคุยกับเพื่อนนะคะเสียงดังปรากฏว่าโดงคำช่วยกำลังนี้คนที่ห้องข้างๆนะคะตวาดนะคะคนห้องข้างๆเข้ามาแล้วก็ว่าทำไมเสียงดังมากเลยอ่ะอย่างเงี้ยโดนาริมัสตวาดนะครับแปลว่าこれですね大きな声で怒りますโกรธโดยใช้เสียงที่ดังประมาณนั้นครับแสดงว่าออกข้อไหนครับก็ความหมายคล้ายกันโดนาริมัสนะคะเราก็ต้องเลือกว่าโกรธด้วยเสียงดังครับไอ้そんなに怒鳴らなくても高橋さんはちゃんと分かっていますよถึงแม้ว่าไม่ตวาดขนาดนั้นไม่โกรธเสียงดังขนาดนั้นคุณ高橋นะคะเข้าใจอยู่อะไรนี้ไอ้โดนาริมัสแปลว่าตวาดนะคะโกรธด้วยเสียงดังครับอ่ะคำกริยาต่อไปเป็น断る断りますนะครับแปลว่าปฏิเสธนะครับบวกปัดค่ะはい映画に誘われましたが断りましたนะครับก็誘われますคือถูกชวนนะครับไปนั้นไปดูหนังครับพรุ่งนี้ธี่หยดเนาะอ่ะพรุ่งนี้ไหมตอนที่ลงคลิปนี้นะครับจะวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่พรุ่งนี้ธี่หยดจะมานะครับนักเรียนนะคะชวนผมไปดูธี่หยดกันเนี่ยแต่ผมนะครับมีธุระก็เลยปฏิเสธนะครับ断ります断りましたอะไรอย่างเงี้ยอืมและใน N สาม นะคะมีวิธีพูดแบบนี้誘い誘いますแปลว่าชักชวนใช่ไหมครับตัวนี้ตัดますออกนะคะใช้เป็นคำนามได้ด้วยอันนี้คือมันแบบคำนามชักชวนครับก็ปฏิเสธการชวนการชักชวนไปดูหนังอะไรประมาณนั้นครับมีวิธีพูดแบบนี้ด้วยก็จำไว้นะครับแล้วคนที่เรียนอาการนาม N สาม นะคะน่าจะสงสัยอยู่ว่าเอ้า否定しますก็แปลว่าปฏิเสธไม่ใช่หรอ否定しますก็แปลว่าปฏิเสธแต่ปฏิเสธ否定するกับ断りますนะครับเป็นคนละปฏิเสธครับ断りますปฏิเสธนะครับมีคนที่ชักชวนหรือว่าเสนอแนะเสนอตัวอะไรอย่างนี้แต่ฉันนะครับไม่เอาค่ะส่วนมากชักชวนนะครับใน N สาม นะครับมีคนที่ชักชวนแต่ฉันไม่ไปปฏิเสธนะครับใช้คำว่า断りますส่วน否定しますนะครับปฏิเสธแบบไม่ใช่อย่างนั้นครูเคสเป็นคนไทยใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือปฏิเสธแบบไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อืมคือไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือไม่ใช่ว่าเขาชวนเนาะคำถามแล้วก็เราก็ตอบปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่อย่างนี้ก็เป็น否定しますあの俳優นักแสดงคนนั้นนะครับปฏิเสธข่าวลือมีคนสงสัยว่าคบกับคนนั้นอยู่ใช่ไหมอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นคือไม่ได้ชักชวนเนาะคือปฏิเสธข่าวลือครับเช่น彼はその研究結果を否定しましたเขานะคะปฏิเสธผลวิจัยอะไรเนี้ยเป็นอย่างนี้นะคะก็แปลว่าปฏิเสธเหมือนกันแต่คนละปฏิเสธคนละความหมายนะคะอ่าต่อไป触れますนะครับ触れる触れますแปลว่าสัมผัสแตะต้องนะครับこれですね touch คนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นน่าจะเห็นอยู่ว่าห้ามจับนะครับ please do not touch นะคะ触れないでくださいกรุณาอย่า触れますหมายความว่า don't touch นะคะอย่าจับอะไรเนี้ยอืม高価なものなのでเพราะว่าเป็นสิ่งที่ราคาแพงเนาะก็เลยกรุณาอย่าจับนะคะอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือว่าちょっと肩が触れただけなのに怒鳴られましたทั้งที่แค่ มันโดนโดนมัน触れますคือมันสัมผัสใช่ไหมไหล肩ไหลนะคะนิดเดียวเองแต่โดนตวาดอะไรเนี่ยอืมก็มีวิธีใช้แบบนี้ครับแต่บางคนน่าจะสงสัยว่าตรง N สี่ นะคะเราเรียน触りますสัมผัสแตะใช่ไหมครับก็ต่างกันตรงไหนครับอืม触りますนะคะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม触れますってなんかこんな感じタッチแบบนี้触りますคือจับใช่ไหมแต่触れますเป็นแบบนี้สัมผัสอืมแล้วก็触りますนะคะใช้มือจับอย่างนี้ก็ได้แต่触れますนะคะเช่นเมื่อกี้เนาะแค่ไหลนะคะมันสัมผัสกับอะไรสักอย่างเฉยๆนะครับ触れますนะมีวิธีใช้แบบนี้ได้ด้วยแต่触りますนะคะต้องใช้มือจับอะไรสักอย่างสัมผัสอะไรสักอย่างสรุปทั้งสองคำนะครับแปลว่าจับหรือว่า touch เหมือนกันแต่触りますกับ触れますかなอ่ะต่อไป伸ばしますกับ曲げますนะครับこれคำศัพท์ที่ความหมายตรงข้ามกัน伸ばしますนะคะยืดออกให้ตรง伸ばしますแล้วก็曲げますนะคะโอเค伸ばします曲げます伸ばします曲げますนะครับ曲げますคือดัดให้งอนะครับใน N สาม นะคะมักจะเห็นแบบ足を曲げたり伸ばしたりしてくださいたりたりที่มีความหมายตรงข้ามกันคือทำซ้ำๆใช่ไหมครับก็これですよねก่อนที่จะออกกำลังกายนะคะ足を曲げたり伸ばしたり足を曲げたり伸ばしたり曲げたり伸ばしたりครับ曲げますคือดัดให้งอนะคะ伸ばしますคือยืดออกให้ตรงครับはいเช่นที่นั่งนี้นะคะราคาแพงมากก็เลยทำให้ขานะคะ伸ばせますคือทำให้มันแบบไม่ต้องไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ขามันคอยข้างหน้าเลยก็ได้อะไรประมาณนี้แต่สว่า曲げますนี้นะคะ私はスプーンを曲げることができますมายากลเนาะก็ฉันนะคะสามารถ曲げますคือดัดให้งอทำให้ช้อนนะคะเป็นอย่างนี้ได้เหมือนรูปอันนี้เช่นอันนี้นะคะ曲げますก็曲げますอย่างนี้แล้วก็伸ばしますเป็นอย่างนี้เข้าใจ อ่ะต่อไปคำกริยา囲みますแปลว่าล้อมรอบนะครับปิดล้อมนะครับก็日本は海に囲まれていますประเทศญี่ปุ่นนะครับล้อมรอบอยู่ด้วยทะเลใช่ไหมครับล้อมรอบล้อมรอบเป็นสภาพแบบนี้ครับ囲みますที่เคยออก N3 คือこれですねที่สนามบินนะครับนักร้องถูกล้อมรอบ เด็กอีกฝ่ายหนึ่งคือแฟนคลับนะคะแฟนคลับนะครับมันแบบมันสภาพแบบนี้อ่ะคือนักร้องเข้ามาแล้วก็แฟนคลับนะครับมันแบบอยู่ล้อมรอบอ่ะเป็นอย่างนี้นะคะมีวิธีใช้แบบนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ囲みますแปลว่าล้อมรอบครับอ่ะต่อไป余ります余るนะครับแปลว่าเหลือเกินนะครับเช่นたくさん作りすぎたのでเพราะว่าทำเยอะเกินไปแกงกะหรี่ก็เลยเหลือค่ะแล้วก็ข้างล่างこれ余ったんですがอันนี้นะคะมันเหลือค่ะเออกลืนน้ำเนาะよかったらどうぞถ้าไม่รังเกียจก็เอาไปได้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว余りますเหลือใช่ไหมครับเราเคยเรียนคำว่าเหลือตรง N สี่ จำได้ไหม残りますですよね。残る。残りますก็แปลว่าเหลือ แล้วอันนี้กับอันนี้นะคะมันต่างกันตรงไหนนะคะมันไม่ต้องรู้ก็ได้แต่余りますนะคะมีความหมายว่าเกินครับเช่นสมมติว่าวันนี้นะคะนักเรียนมาติวสิบคนเราก็เลยสั่งข้าวให้แต่มาสิบคนแต่สั่งสิบเอ็ดเผื่อไว้ก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหมครับคือ余りますคือเกินอ่ะก็รู้อยู่ว่ามาสิบคนแต่สั่งเกินไปอะไรเงี้ยสั่งเยอะเกินไปนี่นะครับแต่สมมติว่านักเรียนมากันสิบคนเราก็สั่งสิบแต่มีนักเรียนที่ไม่กินนะครับก็เลยเหลือหนึ่งอันนี้นะครับก็เลยใช้残りますครับไม่มีความหมายว่าเกินใช่ไหมครับก็มาสิบเราก็เลยสั่งสิบแต่ไม่มีคนที่ไม่กินก็เลยเหลือนะครับ余りますนะคะเราเตรียม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไว้แล้วก็มันเหลืออยู่แล้วอ่ะ余りますเหลือเช่นแกงกะหรี่นะครับเมื่อกี้ทำเยอะเกินไปนะครับเรามีครอบครัวแค่หกคนแต่ทำแกงกะหรี่นะครับเพื่อแปดคนอะไรอย่างนี้นะมันเหลือใช่ไหมครับมันเกินอ่ะเออมีความหมายแบบนี้ครับแต่ไม่ต้องรู้ละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะครับ余りますแปลว่าเหลืออ่ะอีกสามคำ枯れますเห็นบ่อยอยู่นะครับแปลว่าเหี่ยวเฉานะครับก็ใช้กับดอกไม้หรือว่าต้นไม้หญ้าก็ได้นะครับ水をやるのを忘れてลืมให้น้ำหมายก็มารดน้ำเนาะดอกไม้ที่สำคัญนะครับเขียวเลยอ่ะอืมก็ตายไปแล้วอืมรู้สึกแย่จังเลยมาสภาพแบบนี้นะคะ枯れますคือเหี่ยวเฉานะครับก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรที่น่าสับสน枯れますแปลว่าเหี่ยวครับ อ่ะต่อไป移りますแปลว่าย้ายนะครับก็来月会社の場所が移りますสถานที่บริษัทนะครับที่บริษัทตั้งอยู่นะคะจะย้ายค่ะย้ายที่อยู่นะครับちょっと人が多くなってきたのではいเพราะว่าคนนะคะจำนวนเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก็เลยย้ายไปหลังอื่นกันเถอะมันรำคาญเสียงดังก็เลยย้ายไปหลังอื่นกันเถอะอะไรอย่างนี้移りますแปลว่าย้ายครับ แล้วย้ายบ้าน引っ越しますได้ไหมก็引っ越しますคือย้ายบ้านใช่ไหมครับแต่移りますย้ายนะคะมีวิธีใช้แบบนี้นะคะ引っ越しますคือย้ายบ้านย้ายที่อยู่ใช่ไหมครับแต่เช่นอันนี้คงเยอะแล้วอ่ะร้านนี้ก็เลยย้ายไปร้านอื่นกันเถอะแต่อันนี้ใช้引っ越しますไม่ได้เนาะ移りますน่าจะกว้างกว่า移りますแล้วก็引っ越しますน่าจะเป็นส่วนหนึ่งคนย้ายอยู่ครับ引っ越しますต้องเป็นย้ายบ้านแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้ายคือทาตามุทาตามิมัสนะครับแปลว่าพับนะครับ洗濯が終わったらนะคะถ้าซักผ้านะคะเสร็จแล้วก็จะพับเสื้อ服を畳みますใช่ไหมครับอ่ะหรือว่า布団นะคะ布団เป็นอันนี้เนาะฟูกกันนะฟูกฟูกฟูกกันนะภาษาไทยจะไม่ได้อืมはい、畳んでしまってくださいนะคะพับ布団นะคะแล้วก็ใส่ในตู้เนาะที่ญี่ปุ่นนะคะมักจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคนที่ไม่ใช้เตียงตื่นแล้วก็ต้อง畳みますแล้วก็เก็บในตู้อะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นบางคนน่าจะสงสัยว่าあれ折ります折り紙のเช่นพับกระดาษ折り紙ใช่ไหม折りますก็แปลว่าพับไม่ใช่หรอครับก็ใช่แต่ว่า畳みますพับนี้นะคะคือพับกระดาษใช้ไม่ได้พับสิ่งที่แบบประดิษฐ์ด้วยผ้าเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวก็ใช้ได้เสื้อก็ได้ฟูกก็ได้นะครับสิ่งที่เป็นผ้าผ้านี้นะครับใช้พับ畳みますแต่折りますพับนี้นะครับพับกระดาษเท่านั้นเช่นเอกสารหรือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยถ้าพับอะไรที่แบบกระดาษเป็นกระดาษกระดาษนี้นะคะใช้คำว่า折りますพับภาษาไทยนะคะคำแปลพับเหมือนกันแต่อันนี้เป็นผ้า畳みますพับกระดาษนี้นะคะ折りますครับอ่ะโอเคไหมครับคำกริยาสิบคำที่สำคัญวันนี้นะครับคืออย่างนี้ครับ皆さんดูอันนี้แล้วก็แปลได้แล้วหรือยังคะ皆さんก็ต้องสแกนอันนี้เนาะก็ต้องทบทวนครับอันนี้รวบรวม เอส เอส rank ที่เรียนวันแรกแล้วก็ S rank หนึ่งที่เรียนในคลิปที่แล้วแล้วก็ S rank สองที่เรียนวันนี้นะครับสามสิบคำรวมรวมก็อยู่ตรงนี้ลองสแกนแล้วก็เข้าไป Quizlet ดูนะครับอ่ะในคลิปต่อไปนะคะเราก็จะเรียน S rank นะคะอันสุดท้ายนะคะ S rank มีสามสิบคำที่ผมอยากให้皆さんนะคะจำให้ได้นี้สามสิบคำนะครับต่อไปก็คำที่ยี่สิบเอ็ดถึงคำที่สามสิบนะครับเดี๋ยวตรงนี้ทบทวนสามสิบคำที่ผ่านมา S rank สิบคำแล้วก็ เอส เอส rank ยี่สิบคำสามสิบคำที่ผ่านมาก่อนนะคะต้องทบทวนดีๆก่อนนะครับはい、じゃあ終わります。อย่าลืมทบทวนนะคะสวัสดีครับさようなら。